สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วิธีแก้ไข แขนเสื้อที่เราสร้างเสร็จแล้วแขนเสื้อจะเหลือมากกว่าตัวเสื้อประมาณ 3-4 เซนนะคะ ตรงนี้การสร้างแขนเสื้อนะคะ เวลาเราสร้างเสร็จแขนมันจะเหลือจากตัวเสื้ออยู่ได้ประมาณ 3-4 เซนเป็นเรื่องปกติ เวลาเราไปเข้ากับแขนเสื้อเราจะต้องมีการเดินเส้น ตรงหัวแขนนะคะประมาณ 3เส้นนะคะเพื่อที่จะเดินเส้นอีทหัวแขนแบบรูดหายนะให้เข้ากับตัวเสื้อ เวลาเราเข้าแขนเสื้อแขนเสื้อจะได้กลมสวย ทีนี้ปัญหาของมือใหม่เขาจะตามมาก็คือเขาเข้าไม่ได้ ทีนี้เราจะมาแก้ไขเฉพาะหน้านะสำหรับมือใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นช่างที่เขาชำนาญงานแล้ว 3-4 เซนเขาเอาอยู่ แล้วเข้าแขนสวยด้วยนะคะ ตัวนี้สำหรับมือใหม่เราจะแก้ไขยังไง แก้ไขหน้างานก็คือเรามือใหม่ลองมาทำวิธีสร้างแขนเสื้อวิธีนี้ดูนะคะ จุดต่างนะคะ จุดเปลี่ยนก็ไม่เยอะนะคะ สร้างก็เหมือนเดิมวิธีสร้างแขนเสื้อที่ EP 57 ที่ก้อยเคยลงให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆที่เคยดูหรือตาม YouTube ก้อยอาจจะได้ดูบ้างนะคะ EP 57 วิธีสร้างแขนง่ายๆ แบบใส่สบายๆใส่สวยนะคะ สร้างเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวก็จะบอกว่าจุดเปลี่ยนคือตรงไหน การปรับไหล่ ผลของการสร้างแขนเสื้อนะคะแล้วก็มาใส่กับตัวเสื้อมันก็จะมีความสมดุลกันก็คือการสร้างเสื้อเสร็จแล้ว ทุกอย่างคือการปรับไหล่ของเรานะการเช็คตัวเสื้อนะคะแขนเสื้อที่เราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะที่เรากำหนดบวกรวมแล้วเรียบร้อยนะคะ รอบวงแขนนะคะ เราบวกรวมเรียบร้อยได้เท่าไหร่เราจดตัวเลขเอาไว้เพื่อที่เราจะไปเข้ากับ เพื่อที่เราจะนำตัวเลขตัวนี้ไปสร้างแขนนะคะตัวนี้ของก้อยนะคะ ได้อยู่ที่47เซนจดตัวเลขเอาไว้ ทีนี้พอเราสร้างตัวเสื้อเสร็จเราจะต้องมีการปรับไหล่เพื่อนๆดูนะคะมือใหม่ดูนะการปรับไหล่วิธีนี้อาจจะง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่ที่ไม่เป็นนะคะที่ไม่เป็นการปรับไหล่จะงงเรื่องปรับไหล่พอเราสร้างเสร็จการปรับไหล่นะคะ อันนี้เป็นไหล่จริงที่เราสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ เป็นไหล่จริงของเราจากเส้นคอเพื่อนๆดูตรงนี้นะคะเวลาเราสร้างเสื้อนะจะขีดเส้นก็คือไหล่ตรงนี้จากเส้นคอหาเส้นไหล่นะคะจากเส้นคอหาเส้นไหล่ที่เรากำหนดทีนี้นะคะเพื่อนๆพับชิ้นหลังของ พับตรงไหล่ของชิ้นหลังนะคะที่เราสร้างเสร็จนะคะนี่ค่ะเราจะปรับไหล่ก่อนนะคะนี่ค่ะ แต่วงแขนของเราก็ยังได้สัดส่วนเท่าเดิมก็คือจำนวนที่เราบวกรวมเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็จะปรับไหล่ให้เพื่อนๆดูนะคะมือใหม่วิธีนี้อาจจะ เข้าใจง่ายหน่อย ให้ปรับให้โดนเส้นที่เราขีดร่างตอนแรกนะคะพับเส้น ชิ้นหลังวางทับเพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ พับวางไว้เลย ให้ตรงนะคะ ทีนี้เราจะปรับไหล่ยังไงเพื่อนๆเห็นจุดรักแร้วงแขนที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยให้สวยงามนะคะที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยชิ้นหน้าและชิ้นหลังตรงจุดนี้วัดจากชิ้นหลังและชิ้นหน้าจากจุดนี้มาจุดนี้วัดว่าได้กี่เซนหรือกี่นิ้วนะคะวัดว่าได้กี่เซนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้ของชิ้นหน้าการปรับไหล่นะคะเพื่อนขาให้ชิ้นคอตรงเส้นคอให้ตรงกันตรงไหล่เดิมให้ตรงกันก่อนนะคะแล้วเราค่อยเช็คเลยจากจุดนี้มาจุดนี้เราวัดว่าได้กี่นิ้วกี่เซนนะคะได้หมด ตัวนี้ก็จะพูด เป็นหลักนิ้วให้เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะนี่ค่ะของก้อยนะวัดจากจุดนี้มาจุดนี้ได้14นิ้ว เราพับสายวัดก็คือหาร2นะคะหาร2ได้เท่าไหร่นี่ค่ะ14นิ้วได้7นิ้วหาร2ได้7นิ้วทีนี้ในส่วนของด้านหลังนะคะเราจะบวกเพิ่มขึ้นมาคือ1เซนครึ่งหรือประมาณครึ่งนิ้วเราจะยกชิ้นหลังขึ้นมาให้สูงกว่าชิ้นหน้านะคะอันเนี้ยนะคะยกขึ้นมาเลยตรงนี้ที่เรา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงจุดนี้ เราจะบวกเพิ่มขึ้นมาครึ่งนิ้ว หรือประมาณ1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะเพื่อนขานี่ค่ะอยู่ตรงนี้เราก็วัดเลยจากจุดนี้มานะคะ ชิ้นหลังตรงนี้นะเราวัดขึ้นมา1เซนครึ่ง หรือประมาณครึ่งนิ้วเนี่ย นะคะจากจุดนี้เราจุดไว้เลยเข้มๆเราก็ปรับลงมาเลย เอาออกเราได้แล้วนะคะเราจะได้ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้า1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะหรือประมาณครึ่งนิ้วให้ขีดเส้นของไหล่หน้าใหม่หาเส้นคอนะคะขีดเชื่อม นี่ค่ะคือการปรับไหล่ ชิ้นหน้าเส้นนี้เราไม่เอาแล้วทีนี้จากชิ้นหน้าจากจุดนี้เราวัดลงมา1เซนครึ่งถูกต้องไหมคะหรือประมาณครึ่งนิ้วเราก็ยกชิ้นหลังขึ้นมาเลยนะคะขีดเติมขึ้นมาในส่วนที่ชิ้นหน้าปรับลงไปนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่คือการปรับไหล่นะคะ นี่เลยชิ้นนี้เราก็ไม่เอาแล้วเส้นนี้เราไม่เอาเพราะเรายกชิ้นหลังให้สูงกว่าชิ้นหน้า เราก็พับเส้นใหม่เลยนะคะนี่ค่ะ ชิ้นหน้าปรับลง นะคะชิ้นหลังปรับขึ้นก่อนที่เราจะปรับไหล่เราก็เช็คแบบที่ก้อยพาทำนะคะเช็คก่อนแล้วก็วัดจากจุดนี้มาจุดนี้แล้วเราก็หาร2อันนี้ก็ไปต่อนะคะ เราปรับไหล่แล้วเรียบร้อยเนาะเนี่ยชิ้นเดิม นี่ค่ะ เราจะไปสร้างแขนแล้ว ปิดไว้เดี๋ยวเราจะมาวนหัวแขนนะ นี่ค่ะรอบวงแขนตัวนี้47เซนของเพื่อนๆเท่าไหร่นำวงแขนเรามาใช้นะคะ การสร้างนะคะ พับกระดาษเข้าหาตัวเราเป็นสันทบนะคะเพื่อนขานี่ค่ะ จะพาดัดแปลงแก้ไขแขนเสื้อที่เขาเหลือนะ47เซนนะคะเพื่อนขา จากเส้นกระดาษเราวัดลงมาขีดเส้นนำไว้ก่อนประมาณ1นิ้วหรือครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะจากสันทบกระดาษหน้าตัวเรานะคะเพื่อนขาวัดลงมา8นิ้วครึ่งนะคะ8นิ้วครึ่งนะคะหลักนิ้วนะคะหลักเซนก็จะประมาณ 11 เซนครึ่งนะคะอันนี้ถ้าจำหลักนิ้วมันจะง่ายหน่อยนะคะจากจุดนี้วัดลงมา8นิ้วครึ่งหรือประมาณ21เซนครึ่งนะคะแล้วตีเส้นฉากออกไปค่ะ นะคะจุดนี้ เอาให้หลักๆเด่นๆ8นิ้วครึ่งนะคะขีดเส้นฉากออกไป จากจุดสันทบกระดาษวัดออกไป8นิ้วหรือประมาณ20เซนตัวเลขตัวเดียวกันขีดเส้นให้ชัดๆนะคะ จากจุดนี้วัดออกไป8นิ้วนะคะจากจุดนี้วัดลงมา8นิ้วครึ่งจุดเอาไว้แล้วเราตีเส้นให้เป็นเส้นสามเหลี่ยมนะคะ ให้เป็นเส้นสามเหลี่ยมทีนี้จะเป็นจุดต่างจุดเปลี่ยนนะคะการสร้างแขนแล้วนะนำรอบวงแขนของเราที่เราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยไม่ว่าของใครก็ใช้ไซส์ของเรานะคะ นี่ค่ะของก้อยได้47เซนนำ47นำรอบรักแร้หาร2นะคะรอบรักแร้เราหาร2นะคะ47หาร2ค่ะ ได้ 23.5 นะคะ ได้ตัวเลขผลลัพธ์ที่เราหาร2ได้เท่าไหร่นะจดเอาไว้แล้วลบด้วย1ลบ1เซนนะคะเพื่อที่เราจะลดต้นแขนไม่ให้เพื่อที่เราจะลดรอบรักแร้ไม่ให้เขาเหลือสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับมือใหม่ ลบด้วย1เซนนะคะ เหลือ 22.5 วัดออกไปเลยค่ะจากจุดนี้วัดไปเท่ากับรอบรักแร้เราหาร2ลบด้วย1เซนนะคะ ทีนี้หลักเซนแล้วนะคะไม่ต้องงงนะคะ พยายามศึกษาเรียนรู้หลักนิ้วและหลักเซนไปพร้อมๆกันนะคะเราจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะตีเส้นจุดเอาไว้แล้วตีเส้นฉากนะคะตีเส้นฉากแบบนี้ จากจุดนี้เท่ากับรอบรักแร้หาร2ลบ1เซนนะคะไปต่อนะจากจุดนี้มาจุดนี้เราหาร3นะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เราหาร3นะคะหาร3ได้เท่าไหร่แบ่งเลยได้7เซนครึ่งของก้อยได้7เซนครึ่งของเพื่อน